นี้ กลับไปเฉลยลิมิตของวันก่อนนะคะ แล้วก็ลิมิตของวันก่อนที่ครูให้ไป5ข้อ คนไหนที่ไม่ทำมา ก็ไม่ว่าอะไรแล้วนะครับ แต่คนไหนที่ทำมาครูก็จะเฉลยให้นะครับครูจะลอกไป ทีละข้อนะครับ ข้อ1ก่อน อันนี้มันจะเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบครับ แต่ว่าเผอิญโจทย์ข้อที่1เนี่ยต้องแยกไหม ต้องแยกไหมคะ เอกวี ไม่ต้อง เราเอาอะไรแทนเข้าไปได้เลยลูก เอาอะไรแทนเข้าไปได้เลยอานัท อานัท เอาอะไรแทนเข้าไปได้เลยอานัทเขื่อนสุวรรณ เอาอะไรแทนเข้าไปได้เลยลูก เอา2แทนค่า x ได้เลย มันก็จะได้เป็น3คูณอะไรอาซิม คูณ2ลบ1หารด้วย2กำลัง2ลบ4ตัวเศษได้อะไรลูก ได้6ลบ1หารด้วย มันจะลบกันเท่าไหร่เราไม่สนใจแล้ว แต่ตัวเศษไม่เป็นศูนย์ตัวส่วนเป็นศูนย์เราตอบว่า ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยโอเค ต่อไปข้อที่2เห็นไหมคะ เหตุผลที่ให้ลูกดูข้อแบบนี้เพราะว่าครูต้องการให้ลูกรู้ว่าพอเราเห็นเรื่องของเลขยกกำลังอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ เราอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจว่าอ๋อมันต้องแยกตัวประกอบ เราต้องแทนค่าให้ดูก่อน อ้าวโจทย์ข้อนี้ต้องแยกอะไรไหมคะ ไม่แยกสุกลที เอาอะไรไปแทนคะ ไหนสุกลที เอาอะไรไปแทน เร็ว เอาอะไรไปแทนสุกลที ไม่ทราบสุกลทีเดี๋ยวค่อยไปเรียนใหม่ซิริต้า เอาอะไรไปแทนคะ เอาอะไรไปแทนเอา2ไปแทนตรงไหนคะ ตรงตัวไหนคะ เอา2ไปแทนตรงตัวไหนซีดิต ซีดิตตรงตัว x 2ตัวนี้นะครับ พอเราแทนค่าตัวลิมิตจะหายไปเป็น3คูณ2บวก5ส่วน6คูณ2เท่ากับ บวก5หารด้วย คำตอบคือ4สุภเลิก สุภเลิกลาป่วย สิรินยาสักกลิน11ส่วน4ข้อนี้จะแสดงให้ลูกเห็นว่า โจทย์ที่มันเป็นเศษส่วน พอเราแทนค่าแล้วมันเป็นเศษส่วนเราก็ตอบเศษส่วนได้เลย แต่ถ้าเศษส่วนนั้นมันยังไม่อย่างต่ำเราก็ต้องทำให้มันต่ำก่อน โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3เดี๋ยว ยกไปนะครับ ข้อที่3เดี๋ยวถามทีละคนเดี๋ยวถามทีละคนคนอื่นเงียบก่อนกฤตนันท์ข้อนี้เราทำอะไรยังไงครับ เราต้องแยกตัวประกอบหรือเราแทนค่าเลย แยกเหตุผลเพราะเราไปแทนค่าแล้วมันจะเป็น0ส่วน0เราแยกตัวเศษเฉพาะตัวเศษหรือแยกทั้งเศษและส่วนครับกฤษดา แยกอะไรกฤษดา ไหนกฤษดาอยู่ไหน กัมปนาต แยกตัวไหนก่อนครับเอาแยกตัวเศษก่อน แยกตัวเศษมันเป็นผลต่างกำลัง3 27อะไรยกกำลัง3แล้วได้27กัมปนาต กัมปนาตก่อน ผิดครับถ้า9ยกกำลัง3ได้27นี้ผิดครับ27ก็คืออะไรครับ3กำลัง3มันจะได้ x กำลัง3หารด้วยไอ้ลบ3กำลัง3มันเป็นผลต่างกำลัง3ครับตรงนี้ x กำลัง2ลบอะไรกำลัง2คะจีรัตน์ จีรัตน์3กำลัง2แล้วก็ x เข้าใกล้ลบ3ต่อนะครับ แยกตัวประกอบตัวเศษจะได้เป็นผลต่างกำลัง3คืออะไรนัด x ลบ 3โทษนะครับคูณด้วย x กำลัง2บวก 3x บวก3กำลัง2หารด้วยอะไรคะธนวัฒน์สมพร หารด้วย x ผิดครับนครินทร์ หารด้วยอะไรครับนครินทร์ไม่ตอบครูขีดผิดเลยนะครับนครินทร์ หารด้วย x ลบ หารด้วยอะไรนครินทร์ ผิดนะครับหารด้วยอะไรณัฐพลหลีดินสุด ไม่ได้หารด้วยอะไรณัฐวุฒิ โกติกุลไหน ณัฐวุฒิณัสรุณ หารด้วย x ลบอะไร ลบ3แล้วก็คูณด้วยอะไรครับ x บวก3แล้วก็ x เข้าใกล้ลบ3ต่อไปครับพัชรพลเราตัดอะไรได้ลูก โอเคครับ x ลบ3เราตัดได้เราเอาส่วนที่เหลือมาครับมันจะได้เป็นลิมิตของ x กำลัง2บวก 3x บวกอะไรครับพัชรพลชื่นมโน บวก9ครูเห็นแล้วครับว่าใครได้บ้างครับตอนนี้นะครับบวก3นะครับแล้วก็ x เข้าใกล้ลบ3ขั้นตอนถัดไปพานุวัฒน์เราทำยังไงครับ พานุวัฒน์เราทำยังไงลูกพานุวัฒน์บุญธรรมเราทำยังไงครับเราเอาลบ3ไปแทนค่าได้เลยเราเอาลบ3ไปแทนค่าตัวลิมิตจะหายตัวแรกจะได้ลบ3ยกกำลัง2บวก3คูณกับลบ3บวกอะไรครับ9หารด้วยอะไรครับ อ๋อมีมันเข้าใกล้-3เหรอ ครับ ตรงไหนผิดบ้าง
ไอ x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  ยกกำลังสามมันต้องเป็นบวกไหมครับ
ใช่ใช่เห็นไหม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 พอครูเห็นสุดท้ายเนี่ยครับมันผิดครูก็เลยรู้ x ยกกำลัง3เป็นบวกเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับเป็นบวกตรงนี้เป็นอะไรครับเป็นลบเพราะฉะนั้นตัวที่เราตัดจริงๆขอบคุณขอบคุณครูผิดทุกวันครับ มาครูผิดทุกวันใช่มันจะได้ศูนย์อีก ทีนี้เราผิดทุกวันครับไม่เป็นไรเราก็ตัดตัวนี้ได้ถูกไหมแล้วก็พอตัดตัวนี้เสร็จปุ๊บเรามาลบตัวนี้เป็นอะไรครับ-3แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ ลบเนี่ยก็เสร็จแล้วเห็นไหมตรงนี้มันก็จะได้แทนค่าเป็น-3กำลังสองถูกแล้วแต่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น-3 -3แล้วก็บวก9ตรงนี้ได้เป็นลบ x แล้วก็ไอ้ลบอะไรครับ-3แล้วก็ลบอะไรครับ-3คำตอบเอาให้นักเรียนตอบเองให้นักเรียนตอบเองลองตอบดูสิครับว่าได้เท่าไหร่
ตอบศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ไม่มีชีวิตเกินร้อย
ตอบอะไรครับ
ตอบเก้า
มันมาจาก0ส่วน0มันตอบ0ส่วน0อีกไม่ได้แล้วถูกไหม
เก้า
-3กำลังสองได้บวก9ลบชนลบเปลี่ยนเป็นบวก9บวก9 -3กับ-3เป็น
อะไร
เป็น-6ครับ9 1 9 9 2 18 9 3 27ส่วน-6เนี่ยครับมันเสร็จแล้วมันจะเป็นเศษส่วนหารกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่มันทอนให้เป็นอย่างต่ำได้ไหม ตรงไหนผิดอีกบ้าง มัน x เข้าใกล้-3พอเราเอา-3ไปแทนมันจะเป็นบวกตรงนี้ก็เอา-3ไปแทนลบชนลบมันต้องเปลี่ยนเป็นบวกค่ะโอเคนะ ตรงนี้ถามว่าสวยแล้วหรือยังยังต้องตอบอะไร เอา3ไปหาร3 9 27 3 2เป็น6มันต้องตอบ-2ส่วน-9ส่วน2โอเคข้อ3เสร็จต่อไปไม่เสร็จทีนะข้อ4เราไปต่อครับเราเฉลยหมดเลยครับ ทีเดียวเดี๋ยวครูส่งให้ครับเดี๋ยวครูส่งให้ ต่อไปข้อ4ไอตัวนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกับข้อ3เลยถูกไหม ตัวนี้มันก็เป็นลิมิตของอะไรครับ ของ x ลบ3คูณกับไอ้นี้มันก็คือ3กำลัง3อันนี้ก็เป็น3กำลัง2เหมือนเดิมเลยแต่ว่ามันแค่เปลี่ยนเครื่องหมายถูกไหมครับมันแค่เปลี่ยนเครื่องหมายต่อไปนะเป็น x กำลัง2ข้อนี้แหละค่ะมันต้องเป็นบวก 3x แล้วก็บวก3กำลัง2ถูกไหมถูกไหมตะกี้ตรงนี้เครื่องหมายแค่เครื่องหมายเองค่ะตะกี้แล้วก็ส่วนตรงนี้มันเป็นอะไรครับ x ลบ3คูณอยู่กับ x บวกอะไร3 x เข้าใกล้3เฉยๆทีนี้ลูกตัดตัวนี้ได้ เหมือนกับโจทย์ข้อตะกี้เลยค่ะเพียงแต่ว่าเครื่องหมายตรงนี้ของตัวบนเป็นบวกแต่พอมาโจทย์ข้อนี้ตัวบนเป็นอะไรครับลบตัวนี้มันเข้าใกล้ลบ3แต่ตัวนี้มันเข้าใกล้อะไรครับ3เฉยๆพอลูกตัดเสร็จแล้ว มันก็เลยเหลือลิมิตของ x กำลัง2บวก 3x แล้วก็บวกอะไร9หารด้วย x บวกอะไรครับ 3x เข้าใกล้3ลูกก็แค่เอา3ไปแทนค่า มันจะได้3กำลัง2บวก3คูณ3แล้วก็บวก9แล้วก็หารด้วย3บวก3คำตอบเท่าเดิมแต่จากลบเปลี่ยนเป็นบวกครับตรงนี้ได้9บวก9แล้วก็บวก9หารด้วย6เหมือนเดิม นะครับได้เท่าเดิมเลยค่ะเป็น27ส่วนอะไรครับส่วน6ซึ่งลูกตอบ9ส่วน2แต่ตัวนี้มันตอบลบเหตุผลเพราะมันเข้าใกล้ลบและเครื่องหมายตรงนี้ครับมันเปลี่ยน สุดท้าย ต้องแยกตัวประกอบทั้งเศษและส่วนแต่ มันง่ายตรงที่ว่าพอเราแยก ตัวใดตัวหนึ่งได้แล้วจะทำให้เรารู้ว่าอีกตัวหนึ่งมันต้องเหมือนกับอีกตัวหนึ่งพจน์หนึ่งถูกไหมครับ ตรงนี้ครับข้อ5แยกตัวเศษได้อะไรลูก แยกตัวเศษเอาไม่ต้องแยกก่อนตัวเศษมันยากแยกตัวส่วนก่อนได้อะไรคะแยกตัวส่วนได้อะไร สักกริน ผิดครับแยกตัวประกอบแล้วไม่ได้ x กำลังสองแล้วครับ x บวก2คูณกับ x ลบ2เพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยมันอาจจะเป็นบวก2หรือลบ2พจน์หนึ่งแต่ลูกสังเกต ตัวนี้มันเป็นบวกแต่ตัวนี้ติดลบเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นอะไรกับอะไรครับ มันต้องลบกับลบเท่านั้นเพราะลบชนลบได้อะไร หลายเที่ยวแล้วนะหลายเที่ยวแล้วนะวีรพงศ์ บวก6ไม่ทะเลาะกันลูก อะไรคูณกัน2ตัวแล้วได้6ครับ อะไรคูณกัน2ตัวแล้วได้6วีรพงศ์ ไหนวีรพงศ์อยู่คนไหน ไม่เล่นครับไม่เล่นวีรพงศ์ คนไหน อะไรคูณกัน2ตัวแล้วได้6ครับ วาบิลลา อะไรคูณกัน2ตัวแล้วได้6 อะไรคูณกัน2ตัวแล้วได้6 3กับ2เธอก็ใส่3กับใส่2ซึ่งแน่นอนมันอะไรได้ครับ มันตัดได้พอตัดเสร็จแล้วเธอก็เหลืออะไรที่จริงแล้วถ้าเธอชำนาญแล้วเนี่ยไอ้ตรงเหลืออะไรเนี่ยครับเธอแทนค่าได้เลย ยังคุยนะครับยังคุยไม่รู้เรื่องแล้วยังคุยนะครับ ต่อไปลูกเอา2ไปแทนค่าครับได้อะไรวรรณภา ได้เป็น2ลบ3ส่วน2บวก2คำตอบคืออะไรวชิรวิทย์ สำเรมาไหม ได้เท่าไหร่วชิรวิทย์ ได้เท่าไหร่วชิรวิทย์ ภูริพัฒน์ครูกาวให้หมดนะครับภูริพัฒน์ ได้เท่าไหร่ ภูริพัฒน์ยินยิปตี้ ได้เท่าไหร่ลบ1ส่วน4นะครับนี่คือคำตอบ โอเคนะครับทั้งหมด5ข้อ